มาถึงคลิปนี้ก็เป็นคลิปของการใช้ลูกกรีดนิ้ว มันจะมีลักษณะ ว่าเราใช้ขีด ว่าเราใช้กี่นิ้วด้วยเวลาเราเล่นเทคนิคเหล่านี้นะครับ ถ้านิ้วเดียวก็เป็นลักษณะนี้ เห็นไหม ติดไปอย่างนี้ เห็นไหม ดูการวางหัวแม่มือนะครับ เวลาเราจะดีดเนี่ยเราเราเตรียมพร้อมที่จะดีดเนี่ยมันต้องมาอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็ ดีดลงไป แล้วเวลาเราจะสะกิดขึ้นก็อย่างนี้ เห็นไหม โอเค ทีนี้อีกอันหนึ่งเป็นแบบนี้ การใช้แบบสองนิ้ว อ่าสองนิ้วก็เริ่มจากนิ้วกลางก่อนนะฮะ แบบนี้ นิ้วกลางนี้ ก็ดีดไปแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยนิ้วชี้ แล้วก็ สะกิดขึ้น นะ อ่า ทีนี้ ใช้สามนิ้ว สามนิ้วนี้อ่าแต่ดีดสี่ครั้งนะครับก็เป็นแบบนี้ก็เริ่มด้วยนิ้วนี้ อ่าเอาขึ้นมาแล้วก็ อ่า ทีนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือใช้สี่นิ้ว อันนี้นะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยก็เป็นงี้ ติดลงไปเหมือนเดิมแต่เริ่มด้วยนิ้วก้อยนะฮะเป็นงี้ เห็นไหม อ่า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ